สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ วันนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2565 เรามาดูการโคจรของดวงดาวของท่านที่เกิดในลัคนาและราศีสิงห์ไปพร้อมๆกันค่ะคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากท่านได้มีการผูกลัคนาไว้แล้ว ตำแหน่งดาวตั้งรับในเรือนลัคนา และทักษาจรจะมีผลกับการพยากรณ์ร่วมด้วย หากท่านที่ยังไม่เคยผูกลัคนา หรือไม่ทราบเวลาเกิด ท่านสามารถดูตามราศีรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปค่ะ ในการผูกลัคนา ท่านจะต้องใช้วัน เดือน ปีเวลาที่เกิดและจังหวัดที่เกิดเพื่อหาจุดกำเนิดของแต่ละท่านค่ะ และหากท่านอยากทราบเรื่องราวที่สำคัญ แนะนำให้ท่านผูกดวงชะตากับอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถือ ลัคนาคือร่างกาย อาทิตย์คือพลังชีวิต จันทร์คือจิตใจและอารมณ์ ดาวที่มีการย้ายราศีในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนตุลาคมนี้ ก็คือดาวพระอังคารจะมีการยกจากราศีพฤษภมาสู่ราศีเมถุนในวันที่ 3 ตุลาคม และมีการโคจรวิปริตเรียกว่าเป็นการพักองศาอยู่ในภพเรือนลาภะของท่านค่ะ ดาวพระพุธมีการยกเข้าสู่ราศีกันในวันที่ 3 ตุลาคม และได้ตำแหน่งเกษตรมหาอุดดาวพระเกตมีการยกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 4 ตุลาคม สำหรับท่านที่มีลัคนาหรือราศีอยู่ในราศีสิงห์ท่านมีดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านคือตำแหน่งดาวพระอาทิตย์ และดาวพระอาทิตย์มีการมาสถิตอยู่ในภพเรือนกดุมภะและมีการกุมร่วมกันกับดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งนิจเรียกได้ว่าในช่วงระยะนี้ ท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ท่านจะคิดในเรื่องของการหารายได้ หรือท่านจะกำลังยุ่งวุ่นอยู่ในเรื่องของการหารายได้ การทำอะไรที่ทำให้เกิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน บางท่านจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ และเรียกว่าการออกไปสู่สังคมจะนำมาซึ่งสิ่งที่ทำให้ตัวท่านนั้นเกิดเรื่องของการงานเพิ่มเติม หรืออาจจะได้งานเสริมงานเพิ่ม อาจจะมีเรื่องของการเดินทาง ยังรวมไปถึงการเดินทางไกลอีกด้วยนะคะ การไปต่างถิ่นต่างแดนไปต่างประเทศ ซึ่งดาวพฤหัสที่มีการเล็งกันในภพเรือนมรณะ และดาวพระอาทิตย์นี้เรียกว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ ส่งผลให้ตัวท่านนั้นอาจจะมีเรื่องของการเงินที่เข้ามาจากแดนไกลค่ะในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 ดาวพระพุธยังคงมีการพักองศาทับตนุลักษ์ของท่านอยู่ค่ะ เรียกได้ว่าในช่วงระยะนี้ท่านจะเกิดลาภผล ท่านจะมีเรื่องของสิ่งดีๆ เรื่องของการเงินเข้ามามากมายทีเดียวเลยล่ะค่ะ และในวันที่ 3 ตุลาคม ดาวพระพุธจะยกเข้าสู่บ้านเรือนของตัวเอง เรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และตำแหน่งมหาอุดที่เป็นตำแหน่งยิ่งใหญ่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินและเกี่ยวกับเรื่องของลาภผล เรื่องของสิ่งดีๆที่เข้ามา บางท่านอาจจะมีเรื่องของการได้พบเจอเพื่อนใหม่ๆ เข้ามาส่งเสริมในเรื่องการหารายได้ การออกไปเจอเพื่อน การออกไปสู่สังคมนำมาซึ่งคนดีๆที่ทำให้ท่านได้พบเจอกับการงาน หรือการทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของรายได้เสริม รายได้เพิ่มค่ะ การเดินทางนำมาซึ่งโชคลาภนั่นเองค่ะสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ และสำหรับบางท่านที่มีการสอบถามเข้ามาว่าทำไมดวงชะตายังมีเรื่องที่ไม่ดีเข้ามาเยอะแยะมากมาย ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะว่าการพยากรณ์ดวงชะตานี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยรวม จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะสำหรับท่านที่ทราบเวลาเกิด ท่านสามารถผูกลัคนาของตัวเองได้ และสามารถที่จะดูตำแหน่งดาวตั้งรับว่ามีดาวใดที่เข้ามาเบียนหรือถึงกันกับดาวดวงนั้นหรือไม่ ก็จะลดทอนหรือจะบวกกับสิ่งนั้นไปนะคะ ความหมายของแต่ละท่านจึงไม่เหมือนกันค่ะ และเรียกว่าท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ท่านนั้นยังคงเจอเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาอยู่ค่ะ ยังมีเรื่องของสิ่งที่เข้ามาให้ท่านต้องปรับเปลี่ยน หรือบางท่านอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ สุขภาพกระดูก เกี่ยวกับเรื่องของฟัน ระบบกล้ามเนื้อ หรือจะเป็นเรื่องของโรคเรื้อรังเดิมๆค่ะ ดาวพระเสาร์อยู่ในภพเรือนอรินะคะ ภพเรือนอริหมายถึงอุปสรรคปัญหาที่เข้ามา หมายถึงสิ่งที่เข้ามาขัดขวางต่างๆค่ะ และยังรวมถึงเจ้ากรรมนายเวรอีกด้วยนะคะ ยังรวมถึงโรคที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีในช่วงระยะที่ดาวพระเสาร์อยู่ในภพเรือนอริแบบนี้กันด้วยนะคะสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ แต่ดาวเสาร์ตำแหน่งนี้เรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็ยังมีความเข้มแข็งอยู่นะคะ และในช่วงระยะวันที่ 7 มิถุนาไปจนถึงวันที่ 10 มิถุนาเรียกว่าเสาร์พักองศาค่ะ ก็อาจจะมีเรื่องของการต้องกลับมาทบทวน เรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ หรือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพสำหรับบางท่านนะคะ ดาวพระเสาร์ยังคงมีการโคจรวิปริตค่ะ และจะมีการวิปริตนานไปจนถึงวันที่ 25 ตุลาคมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ความใส่ใจเป็นพิเศษกับปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ แต่เชื่อว่าตำแหน่งนี้ที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีตัวท่านนั้น จะเกิดความใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาเป็นอย่างดีค่ะ และเรามาดูตำแหน่งดาวพฤหัสกันบ้างค่ะ ดาวพฤหัสก็มีการโคจรวิปริตพักองศาหรือว่าการเดินถอยหลังนั่นเอง ในภพเรือนมรณะภพเรือนนี้เรียกว่าได้ตำแหน่งพินทุบาท แต่ก็ยังมีเรื่องของสิ่งดีๆที่เข้ามาค่ะ ดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนระยะสั้น หรือเกี่ยวกับบุตรหลานบุตรบริวารหรือคนในปกครองของท่านนะคะ แล้วมาสถิตในภพเรือนมรณะแบบนี้ ท่านอาจจะมีเรื่องของการห่างไกลบุตรหลาน หรือบางท่านอาจจะมีเรื่องของอาการเจ็บป่วยของบุตรหลาน แล้วจะต้องมีเรื่องของการเสียเงินเสียทอง แต่พฤหัสตำแหน่งนี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนื่องจากเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งค่ะ สุขภาพที่มีปัญหาหรือการห่างไกลจากเรื่องของบุตรหลาน บางท่านอาจจะมีเรื่องของการลงทุน การไปเสี่ยงโชคในที่ไกลๆก็จะเกิดผลดีนะคะ การลงทุนในที่ไกลๆจะเกิดผลดี การทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของต่างชาติต่างภาษา การได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือมีการไปลงทุนบางอย่างในต่างประเทศแบบนี้ ถือว่าเป็นจุดที่ดีค่ะ และในภพเรือนปุตตะยังมีดาวพระเกตุสถิตร่วมด้วยค่ะ ดาวพระเกตุก็มากระตุ้นให้เกิดเรื่องของการลงทุน การทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆ เรียกได้ว่าในช่วงครึ่งเดือนนี้ท่านจะมีการเดินทางอย่างชัดเจนค่ะ เรามาดูตำแหน่งดาวพระราหูกันค่ะ ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ เกี่ยวกับเรื่องของการมีส่วนแบ่งการทำอะไรแบบมีการค้ามีหุ้นส่วนมี partner มีคู่ร่วมลงทุน และยังหมายถึงเรื่องของคู่ครองคนรักด้วยนะคะสำหรับท่านที่แต่งงานแล้วท่านที่มีคู่แล้วค่ะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาสถิตอยู่ในภพเรือนสุภะค่ะ ดาวธาตุลมสถิตในราศีแม่ธาตุไฟแบบนี้ ความสุขความสำเร็จจะเกิดขึ้นค่ะสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์และดาวเจ้าเรือนสุภะซึ่งดาวพระราหูสถิตอยู่ เรียกว่ามาสถิตอยู่ในภพเรือนลาภะมีดาวพระเกตุกระตุ้นอยู่ด้วยค่ะ ลาภผลจะเกิดอย่างดีอย่างแน่นอน และเกิดขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์เรียกว่าความสำเร็จรอท่านอยู่ค่ะ ท่านจะมีหุ้นส่วน partner คู่ร่วมลงทุนหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของส่วนแบ่งค่ะ จะประสบความสำเร็จอย่างดี จะมีเม็ดเงินเข้ามา หรือบางท่านอาจจะได้พบเจอกับผู้ใหญ่ที่สูงศักดิ์อาจจะได้พบเจอกับมิตรใหม่ๆ หรือออกไปสู่สังคมที่เรียกว่าเป็นสังคม ที่มีชั้นเชิงเป็นสังคมที่ได้พบเจอกับผู้ใหญ่หรือคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์คนที่สูงศักดิ์กว่าท่านแบบนี้นะคะ จะนำพาซึ่งโชคลาภมาให้กับตัวท่าน หรืออาจจะนำพาเรื่องของการลงทุนรายได้เสริมรายได้เพิ่มมาให้ด้วยสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ และเรามาดูเรื่องของความรักประกอบกันนะคะ ดาวพระศุกร์จะใช้ทายเรื่องของสมบัติเรื่องของเงินทอง เรื่องของความรักเรื่องของหัวใจได้นะคะ ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งนิจมาตั้งแต่วันที่ 27 กันยายนอยู่ในราศีกันค่ะ แต่เนื่องจากมีการกุมร่วมกับดาวพระอาทิตย์ดาวตัวตนของท่าน และดาวพระพุธที่เข้ามาเสริมทัพอีกในวันที่ 3 ตุลาคมค่ะ เรียกได้ว่าในช่วงระยะนี้ ความรักของท่านอาจจะเกิดสิ่งดีๆ ก่อเกิดเรื่องของการเงิน หรือคนรักทำเงินให้หรือมาให้สิ่งของที่ท่านถูกใจพอใจช่วงนี้เสน่ห์ของท่านจะแรงนะคะ ถึงดาวพระศุกร์จะได้ตำแหน่งนิจจะอ่อนกำลังนะคะ ดาวพระอาทิตย์มากุมร่วม ดาวพระพุธมากุมร่วมในวันที่ 3 ตุลาคม จะมีเรื่องของเสน่ห์เรื่องของอารมณ์ทางเพศ และเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าอาจจะทำให้ท่านระงับอารมณ์ของท่านไม่ได้แบบนี้เกิดขึ้นค่ะเรียกได้ว่าดาวความรักยังคงอยู่ในจุดที่ดี อยู่ในจุดที่ตัวท่านนั้นรู้สึกมั่นอกมั่นใจค่ะสำหรับคนโสดที่กำลังรอคอยเรื่องของหัวใจเรื่องของความรัก ท่านจะได้พบเจอกับความรักที่เรียกว่าปุบปับหรืออาจจะชั่วข้ามวันข้ามคืนเกิดขึ้นได้ค่ะ ในช่วงระยะที่ดาวพระศุกร์มีการกุมร่วมกับดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์แบบนี้ค่ะค่ะยังไงก็ขอจบคำพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ดวงชะตาของท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนตุลาคมปี 2565 ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้กันด้วย ท่านสามารถรับฟังเราได้ผ่านช่องทาง YouTube แม่มดพยากรณ์เท่านั้น เราจะมีการอัปเดตดวงชะตาให้ท่านล่วงหน้า ถ้าท่านไม่อยากพลาดกับทุกสาระดีๆ อย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ